สวัสดีครับพี่น้องพอๆกับเขยเม็กพี่น้องวันนี้เขยสีมาสาปลาพี่น้องกันคู่เรียบร้อยแล้วนี่ครับ นี่ครับ บ่อน้อยๆนี่นะพี่น้อง สาปลาไปป่นก่อนครับ ได้ทั้งหอยทั้งปูพี่น้องเนี่ย ปลาคอกับมีแต่ปลาคอน้อยใส่นี่แหละครับนี่ครับ ใส่กำลังพ่อปนนี่พี่น้องเนี่ย นะ พี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินตามภาษาพี่น้อง ทั้งเทิงนี่ก็มีปูไอ้มี นี่หอยพี่น้องหอย ให้ถังนี่หอย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ได้หอดปู ปูกัด ดังโคเคียกโคเคียกอยู่พี่น้อง นี่ครับ ปลาช่อนปลาช่อน ออกมาซะดีๆเจ้าจะไปไหนเสีย โอ้ยผลพี่น้องเลย ปลาเขาได้ทำนี่ละ นี่แหละครับพี่น้อง พอตาสาแล้วเราเก็บแล้วพี่น้อง ได้ประมาณนี้แหละครับ พอได้ปนอยู่ครับพี่น้องพอได้ปนอยู่